โอ้โหตอบได้เผ็ดกว่านะ
ใช่นะคะเจอดราม่า2เรื่องติดสำหรับนักร้องลูกทุ่งสุดแซ่บนะคะตั๊กแตน ชลดา เรื่องแรกนั้นก็โดนดราม่านะคะเรื่องชุดว่าเซ็กซี่เกินไปค่ะโดยสาวตั๊กแตนนั้นก็บอกว่าเป็นไปตามตัวเพลงนะคะไม่ได้น่าเกลียดอะไรส่วนเรื่องดราม่าเรื่องที่2กับการเจอเกรียนคีย์บอร์ดนะคะบูลลี่รูปร่างเรื่องนี้สาวตั๊กแตนเนี่ยตอบกลับเลยค่ะว่าบอกว่าไม่อยากให้ค่าคนพวกนี้ส่วนคอมเมนต์ที่ตัวเองนั้นไปตอบกลับเนี่ยก็ถือว่าต้องเป็นคอมเมนต์ที่เหลือทนจริงๆนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเจอคนบูลลี่ก็จะปล่อยผ่านไม่คิดฟ้องร้องใดๆเพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ตนนั้น
ไม่ค่ะจริงๆแตนไม่ได้โกรธอะไรแบบใครอะไรประมาณนั้นเพียงแค่ว่า
เสื่อมเสียชื่อเสียงและคนเหล่านี้ก็ไม่มีค่าค่ะ
เราต้องการให้เขารู้สึกเหมือนที่คนอื่นเขารู้สึกเวลาเจอคำพูดอะไรประมาณนี้แค่อยากจะให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นก็เลยตอบกลับซึ่งเราใช้คำเดียวกับที่เขาพูดมา แค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรที่เหลือก็ปล่อยผ่านเลย
จริงๆเราเจออะไรแบบนี้บ่อยไหมคะ
จริงๆเจอบ่อยไหมเอาจริงๆมันก็เจอเรื่อยๆเนาะมันมีมาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันเป็นยุคโซเชียลแล้วใครพูดอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่เลยเนี่ยจริงๆอะแตนปล่อยผ่านด้วยซ้ำนะแทบจะไม่ตอบโต้น้อยมากที่จะตอบโต้คือส่วนใหญ่จะไม่ให้ความสำคัญกับคนประเภทนี้
แต่อย่างอันที่ตอบคือมัน
เออ
อันที่ตอบคือบางวันอาจจะเมนมาหรือบางวันอาจ
สุดๆแล้วใช่ไหมคะ
จะเป็นจังหวะที่แบบเราแบบเฮ้ยมันใช่เหรอเอ้ยเฮ้ยคุณไม่น่าพูดคุณเป็นผู้ชายนะหรืออะไรอย่างนี้ จะเป็นอารมณ์นั้นมากกว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ที่แบบลักษณะบูลลี่หรืออะไรแบบนี้ไม่ฟ้องหรอกค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่าเอ้ยเอาชื่อเสียงของเราแบบโดยทำให้เราเสียหายแล้วทำให้เราเสื่อมเสียจากวงการบันเทิงซึ่งกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เราก็ต้องสร้างคุณงามความดีมาหลายสิ่งหลายอย่างต้องใช้ความสามารถเข้าแลกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ทำแล้วเราโดนหยิบยกไปพูดแล้วทำให้เราเสียหายอันนั้นก็ไม่แน่อาจจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น
เรื่องชุดดราม่าล่าสุด
จริงๆสำหรับมุมมองของแตนแตนมองว่า มันคือการสร้างสรรค์ผลงานเพลงแล้วให้มันลิงก์กับเพลงนั้นๆอย่างเพลงที่แตนถ่ายทอดดนตรีที่แตนถ่ายทอดออกไปอ่ะซึ่งความตั้งใจของเราเราต้องการให้เป็นลูกทุ่งยุคใหม่ที่แบบว่า มีความเป็นอินเตอร์เข้ามาเห็นไหมว่ามันจะมีท่อนภาษาอังกฤษด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกเอ้ยลุคเนี้ยเรายังไม่เคยทำเลยเราอยากได้แบบมีความเป็นตัวแม่มีความเริ่มต้นจุดความเป็นตัวแม่ก่อนอะไรประมาณนี้อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ
แสดงว่า
อันนี้โดนดราม่าแล้วหรอ
จริงๆพี่แตนมี limit ไหมคะในการแต่งตัวว่าจะแบบโป๊ได้แค่ไหน
แตนเป็นคนไม่มี limit ในตัวเองในเรื่องของการทำงานใดๆทั้งสิ้นเพราะแตนมีความรู้สึกว่าถ้าเรากล้าใช้คำว่าศิลปินเนี่ยเราต้องให้เต็มที่กับทุกงานไม่ว่าจะเป็นด้านร้องเพลงด้าน การแต่งตัวหรือการแสดงคอมเมนต์อะไรต่างๆคือเราต้องเต็มที่กับมันในทุกหน้าที่แค่นั้นเอง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ